และนี่นะครับคือช่วงที่ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ คือตื่นเต้นอย่างแรกคือเห็นอาจารย์สองท่านมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ตื่นเต้นแรกนะครับ เพราะว่านี่คือช่วงของ Special Guest นะครับ เป็นธรรมเนียมนะครับว่า Special Guest เนี่ย ผมไม่รู้นะครับว่าคือใครนะครับ ปีที่แล้วนั่นคือแก๊งฟ้าจรดทรายที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ ที่มาเป็น Special Guest นะครับ ส่วนปีนี้ คือเขามีเพลงของเขาที่จะมาร้องด้วยไหมครับ หรือว่า ไม่รู้ใช่ไหมครับ ผมไม่รู้อะไรเลยกับช่วงนี้ครับ เพราะว่าแฟนคลับเป็นคนจัดการให้นะครับ ดังนั้น ผมจะมายืนเกรงๆตรงนี้นะครับ เอางี้เขาพร้อมยังฮะเขาพร้อมยัง พร้อมแล้วใช่ไหมฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับ Special Guest ของผมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่พลอยสวัสดีครับ พี่วิสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนานเลย สวัสดีค่ะ
เพลงอะไรครับเนี่ย
หน้าตาของเธอเปลี่ยนเต้นเลย ดูแล้วมันช่างเย็นชา ใจเธอก็คงเปลี่ยน วันที่ใครคนเข้ามา เปลี่ยนไป ไม่เหมือนคนเก่า ที่ฉันเคยเป็นเงา ในแววตา ได้เห็น ก็ได้แต่เรียนรู้ว่า ฉันเหลือเวลา ไม่มากเท่าไร เธอมองที่ฉัน ไม่เหมือนเวลาที่มองเขา เธอมองดูเขาเหมือนรู้ใจกันมานาน
ช่วยกันร้องได้ไหมคะ
ตาเธอมันฟ้องว่าเขาเป็นคนที่เธอฝันและฉันก็เป็นทางผ่านเป็นวันวานให้ชีวิตเธอ เธอคงไม่ต้องตอบ ความต้องการจากใจ เธอ เพียงมองก็เข้าใจ ยอมฉันยอมหลีกทางให้เธอ เมื่อ เธอไม่เหมือนคนเก่า ที่ฉันเคยเป็นเงาในแววตา ได้เห็น ก็ได้แต่เรียนรู้ว่า ฉันเหลือเวลา ไม่มากเท่าไรช่วยกันมา เธอมองที่ฉัน ไม่เหมือนเวลาที่มองเขา เธอมองดูเขาเหมือนรู้ใจกันมานาน แต่เธอไม่ฟ้องว่าเขาเป็นคนที่เธอฝันและฉันก็เป็นทางผ่านเป็นวันวานในชีวิตเธอ เธอมองที่ฉัน ไม่เหมือนเวลาที่มองเขา เธอมองดูเขาเหมือนรู้ใจกันมานาน แต่เธอไม่ฟ้องว่าเขาเป็นคนที่เธอฝันและฉันก็เป็นทางผ่าน เป็นวันวานในชีวิตเธอ ใจของเธอ เป็นของใคร เธอรู้ดี และฉันก็เป็นทางผ่านเป็นวันวานให้ชีวิต เธอ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่พลอยพี่อุ๋มพี่ชมพู่
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย
ยังไงครับเนี่ย ยังไง ยังไงอ่ะพี่พลอยยังไง
ยังไงจริงๆแล้วอ่ะ พี่พลอยจะต้องถ่ายคลิป <laughs> แล้วพลอยขอโทษค่ะพลอยลืมค่ะจากใจเลย
อ๋อ
แล้ว
เข้าใจได้
ก็คุยกับ พี่ๆมาตลอดว่าเดี๋ยวเราจะมากันวันนี้
ครับ
ซึ่งทุกคนเตรียมการกันมาอย่างดีมาก และนี่ก็เซอร์ไพรส์มากโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าอุบอิบกับชมพู่มา
ว้า
ผู้ก็เพิ่ง
ใช่
เอานี่คือเพิ่ง
รู้เหมือนกัน
ไม่มีใครรู้
รู้ครับ
เพิ่ง
เลยทุก
ว่าพี่
รู้
คนมาเจอกันแบบ
พลอยก็มา
เอาง่ายๆว่าเพิ่งรู้ว่า
เอ๊ะ
เพิ่งเจอกันเมื่อกี้
ต้องขึ้นมาร้องเพลงด้วยอะค่ะ
เอาจริงผู้มารู้ว่าต้องร้องเพลง
คือยังไม่รู้เลยอะ เพิ่งค่ะ
นี้ค่ะหน้าห้อง
เพิ่งบอก
เมื่อกี้เหรอ
เพิ่งบอกเลย
โอ้ว้า ดีนะพี่ๆร้องกันได้เนี่ย
อืม
ร้องได้ไงเมื่อวานไปงานมาก็เลยร้องได้
อ๋อเพลงนี้พอดี
ใช่
โอ้แล้วพี่อุ๊บอิ๊บ
ใช่ค่ะ
ไม่เจอแบบไม่เจ
<laughs>
หายไปเลย
อเลยเ
เพราะว่า
ไม่เจอเพราะว่าไป
พราะพี่อุ๊บอิ๊บเขาไปเรียน
เป็น
อยู่นู่น
ต่อ
คนเดี
มา
ใช่
ยวที่สละสิทธิ์ในรอบ
ใช่
รอบชิง
ชิงเสียดายมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปอยู่มา3 ปี แล้วก็เพิ่งกลับมาเองค่ะ
ใช่
ตอนแรกมี plan แค่ว่าจะเรียนแค่ปีเดียวแล้วไปไปมาแบบ
ใช่
เหมือน ติดอะไรอยู่ที่นู่นก็ไม่รู้
ติดลมติดลม
เรียนต่อเรียนต่อใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
ก็ไปได้มาตั้ง2ใบปริญญานะคะ
โอ้โห
นี่
ขอบคุณค่ะ
ถือว่าเป็น3 ปีที่คุ้ม
เก่งมาก
สาม
คุ้มค่ามาก
ใช่ใช่แล้วก็กลับมาแล้วทีนี้ก็โชคดีที่ได้มาทานงานนี้แหละนะคะ
โอ้โหดีใจมากๆดีใจมากๆ
ก็เลยได้มาอยากเจอมากเพราะว่าเราไม่เจอกันนานไงถือว่าเป็นเหมือน
ไม่เจอเลย
reunion พวกเราด้วยนะคะ
ใช่
นานมากคือผมกับพี่พลอยเนี่ยเจอกันเรื่อยๆ
เราเจอกันบ่อย เจอกันบ่อย
ใช่
ค่ะ
แต่พี่อุบอิบกับพี่ชมพู่เนี่ย
ไม่เจอ
ไม่เจอกันเลย
ไม่เจอพี่อุบอิบนี่หนักเลย พี่ชมพู่อะครับ
เราเจอกันปีที่แล้วแวบๆใช่เจองานวันเกิดน้องพิงพิงปีที่แล้ว
ใช่ไหม แวบๆ
อ๋อ
แวบหนึ่งแป๊บเดียว
พี่ชมพู่คือไม่ได้แบบไม่เจอ
ไม่เจอเลยเหมือนกัน
คือ เหมือนพี่ชมพู่ไปอยู่กับ พ
เต็นท์กับโลี่ตัส
เต็นท์ใช่ไหมพี่โลตัส
ใช่จะอยู่แก๊งนั้นค่ะ
โอ้โหนี่คือจาก The Golden Song Season 4 นะครับนี่ใครได้ติดตาม Season 4 บ้างไหม
เขาตามกันทุกคน
เห็นไหมคะตามอยู่แล้วนะคะเพราะ
ตามทุกคนอยู่
ตามกัน
เรา
แล้ว
ผมพูดไปก่อน
ทุกคนน่ะ
เรียกเสียงเรียก
อ๋อ
อ๋อ
เสียงเผื่อเขาแบบ
ค่ะ
หลุด
อ่ะ ได้คิดได้นอนบ้างไหม
ใช่ คือผมนอนน้อยผมยอมรับแต่ว่าผมเต็มที่เลยตรงนี้ผมเต็มที่ที่สุดแล้วนะครับอ่ะ
ค่ะ อืม
พี่ๆ
ดีใจที่ได้เจอกันวันนี้
ดีใจมากๆพี่ครับที่มานะครับแล้วก็
ดีใจเหมือนกันค่ะ
มีอะไรจะบอกกับผมไหมครับ <laughs> ไม่รู้จะส่งยังไงแล้วเนี่ย
พี่ใหญ่ก่อนเลยพี่พลอยก่อน
มา
อ่ะพี่พลอยก่อนพี่พลอยก่อน
เลย มีอะไรจะบอกน้องภูมิไหมคะ
โห ก็ เราเห็นพัฒนาการกันมาเรื่อยๆตั้งแต่ในการประกวดเนาะ
ครับ
เราประกวดกันมาเราไม่เคยเจอกันเลยค่ะเราเพิ่งมาเจอกันตอน
รอบชิง
รอบชิงรอบ semi กับรอบเก็บคะแนนกับรอบ final ใช่ไหม
ใช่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 
ก็เราเห็นพัฒนาการของน้องมาแล้วเราก็เติบโตมาด้วยกันเราช่วยเหลือกัน หลายๆเรื่องแล้วก็เรา support กันเสมอหลังเวทีเราก็จะคอยแบบ พี่ น้องจะทำอย่างนี้ให้พลอยเสมอค่ะพี่พลอย
อื ม นี่
ท่าประจำของเขาเขาจะอย่างนี้ตลอดแล้วก็
เป็นกำลังใจ
ร้องใครร้องเสร็จก็เวลาพลอยร้องเสร็จน้องก็จะแบบ <laughs> ประจำใช่
ใช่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 
ผมทำอย่างนั้นใช่ไหมผมทำอย่างนั้นเนาะ
ไหมคะ ใช่ใช่
ทำอย่างนั้นแหละทำอย่าง
โอเค
ภูมิรู้ตัวนะลูกนะ
นั้นแหละ
โอเค
<laughs> ก็น้องจะให้กำลังใจตลอดแล้วเราก็จะ support กันซึ่งกันและกันเสมอเพราะว่าเวลาเราไปงานเราก็จะเป็นตัวแทนซีซั่น4ที่ไปไหนเราไปคู่
อืม
อาจจะมีบางงานที่เราไป แยกกันบ้างแต่ว่าเราก็จะอยู่คู่กันตลอดเวลาออกคอนเสิร์ตหรือว่าไปงานร้องเพลงด้วยกัน
ไปเดี่ยว ครับ
ก็น้องเป็นน้องที่น่ารักแล้วก็เห็นพัฒนาการของน้องมาแล้วก็ จะพยายาม อยู่ข้างๆน้อง support น้องไปตลอดนะขอให้น้องมีความสุขเจริญ หน้าที่ ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยไม่เคยหนู
เนาะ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 
การงานอ่ะหน้าที่การงาน
พลอยไม่เคยโผล่งานใครเลยนะ งานมันงานแรกเลยนะ
ตื่นเต้นเนาะ
เพิ่งมาอย่างนี้เหมือนกันก็รู้สึกแบบยิ่งตื่นเต้นกว่าตอนร้องเพลงอีกอะ
<laughs> ครับ
ขอให้น้องมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ขอให้มีงานมีการที่ เพิ่มพูนมากขึ้นโดยเฉพาะเงินขอให้ได้เพิ่มพูนเยอะๆแล้วก็ขอให้
สาธุครับ
มีแฟนคลับที่น่ารักแบบนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกๆปีทุกๆเดือนสาธุ
สาธุครับ
เย
ขอบคุณครับพี่พลอย
้
มาถึงพี่อุ๊บอิ๊บกันบ้าง
ก็ จริงๆถือว่าไม่ได้เจอน้องนานมากนะคะ แล้วก็จริงๆติดตามตลอด เพราะว่าเรามี IG กันอะไรเงี้ยนะก็จะคอยแบบมี
ครับ
message บ้างอะไรที่แบบเห็นเขาประสบความสำเร็จตั้งแต่แบบเรียนจบอะไรเงี้ยเนาะเราก็จะคอยแบบคุยกันตลอดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ดีใจที่วันนี้แบบได้มาร่วมงานนี้ด้วยต้องขอบคุณพี่ๆที่แบบชวนมาจริง ๆนะคะ เพราะว่าเหมือนเราก็ไปอยู่ที่นู่นมา 3 ปีก็ไม่คิดว่ายังมีคนแบบยังถามว่าเอ้ย กลับมาหรือยังสนใจมาแบบมาไหมอะไรเงี้ยคือดีใจมากที่เขาชวนมาแล้วก็เลยแบบมาแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าเราแบบตอนที่แข่งต้องบอกกันว่าเราอยู่ทีมเดียวกันไงสายเดียวกันนะคะทุกคน
ใช่ จากไอ้รอบ
รอบ A ทีม A สาย A อะไรสักอย่างแล้วเราก็
ใช่ ที่ผมร้องดาวประดับใจอะรอบนั้น
ใช่แล้วเราก็เหมือนเราต้องแข่งกันเอง แต่กลายเป็นว่าใน 6 คนวันนั้นนะเรารู้สึกว่าเราเหมือนเป็นทีมที่แบบไม่ได้คิดจะมาแข่งกันนะคะ
อืม
รู้สึกว่าในซีซั่นนั้นมันเหมือนเราสนิทกันไปหมดเลย
ใช่ใช่
แค่อยากมาเจอเพื่อนแล้วก็มาเล่นด้วยกัน
ผมยังจำได้เลยที่พี่สอนภาษาญี่ปุ่นผม
ใช่เพราะเขาร้องเพลงดาวแบบใจแล้วเขาต้องแบบต้อง
ต้องเป็นนักเรียนญี่ปุ่นนะเป็นนักเรียนญี่ปุ่น
พูดต้องเป็นแบบ แล้วพี่สอนคำว่าอะไรตอนนั้น
<laughs> โออิชิ
<laughs> โอ้โห เอาไปว่า
อร่อย
อร่อย
อร่อยค่ะสอนคำนั้นแหละนะคะ
ครับ
ดี <laughs> ไม่ใช่
ครับผม
ก็ยังไงวันนี้ก็ดีใจมากที่ได้มาเจอน้อง แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ก็เห็นการเดินทางของน้องเติบโตขึ้นดีใจที่มีคนรักน้องเยอะๆ ก็รักน้องไปนานๆนะคะ
ขอบคุณครับพี่วิทย์ มาถึงคิว พี่สาว
ค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกแม่ไก่เหมือนกันนะคะใช่ไหมเพราะว่าตอนที่เราประกวดน่ะศิลปินรับเชิญเราได้ศิลปินท่านเดียวกัน
คุณ ใช่ใช่เป็นลูกแม่ไก่ ใช่แม่ไก่พนิพา
ก็คือเป็น ใช่เป็นอาไก่พันธิพานะคะ ก็เห็นน้องทุกวันนี้นะคะ ดีใจกับน้องด้วยจริงๆ อันนี้ดีใจมากๆเลย เพราะว่าGolden Song เนี่ยซีซั่น4จะพูดได้ว่าน้องภูมิมาไกลที่สุดเลยก็ว่าได้นะก็ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ทางช่องนะคะ แล้วก็แฟนคลับที่น่ารักทุกคนนะที่คอย support น้อง แล้วก็น้องได้มีผลงานออกมาให้เราชมเรื่อยๆ นี่ก็ยินดีกับน้อง แล้วก็ขอให้มีงานเยอะๆขึ้นไปอีกนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ
ขอบคุณครับพี่ชมพู่
ดีใจที่ได้มาเจอกันวันนี้
พี่ชมพู่ยังมีวาดรูปอยู่ใช่ไหม
ยังวาดอยู่ค่ะ ยังวาดเรื่อยๆอ๋อ
ฝากเลยไหมฝากเลยไหม
ต้องทักไลน์ ID ส่วนตัวแล้วเพราะว่าเพจไม่ค่อยได้ลงรูป
ไอ้ถ้าเกิดใครอยากให้พี่ชมพู่
ไปเที่ยวอย่างเดียวตอนเนี้ย
วาดรูป
เออ
ไปเที่ยวอย่างเดียว
ช่วงนี้ไปเที่ยวบ่อยค่ะ ก็ไปปั้นเพจเที่ยวมากกว่าวาดรูปอีก
ว้าย
เออ
ติดตามได้ที่ไหนครับ
ชมชมค่ะ YouTube TikTok ชมชมค่ะ จะพยายามตัดมาลงบ่อยๆนะคะ ก็ที่ผ่านมาอาจจะยังไม่ค่อยต่อเนื่อง แต่ตอนนี้จะเสิร์ฟบ่อยขึ้น
อ่า
นะติดตามได้นะคะ
พี่ชมพู่ครับพี่วิบมีอะไรจะฝากไหมครับ
ฝาก <laughs> ฝากมีจริงๆมี YouTube ค่ะ
ครับ
ช่อง YouTube ของอุบอิบนะคะ ใช่แล้วก็ จริงๆ ช่อง YouTube เนี่ยก็มีทำเพลง cover มีเพลงเก่าๆ อะไรเงี้ยก็เชื่อว่าหลายๆ คนอาจจะตามเพลงที่เราร้องอยู่ใน YouTube เหมือนกันนะคะ แล้วก็ มี <laughs> แล้วก็มีฝากสอนร้องเพลงจริงๆเราเป็นครูสอนร้องเพลงค่ะ
นี่ คุณครู
ใช่ก็ถ้าสนใจก็เข้าไปที่เพจอุบอิบได้เหมือนกันค่ะ สอนร้องเพลงค่ะ
ผมเชื่อว่าตรงนี้น่าจะมีคนเรียนร้องเพลงเยอะ
เฮ้ยจริงๆสอนเลยค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้เขาแห่แห่มาโอเค
แห่แห่เหรอคะ
เอ๊ะแปลว่าอะไรคะ
โอเคอยู่
เสียงเพราะเลย แค่แห่แห่ก็เพราะแล้ว
หนึ่งสองสาม พอจะสอนได้ไหม
เอิม
คิดหนักคิดหนักเลย
ว่า เมื่อกี้เป็นลายประสานอยู่นะ
ประสานเลยใช่มีหลายเสียงอ๋อได้นะคะเดี๋ยว
โอเค เป็นนะคะเปล่าได้
ครับ
เป็นวงแบบประสานได้ค่ะได้ได้
โอ้โหขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
พี่พลอยคุณมีละคร
ฝากไหมพี่พลอยฝากงานหน่อย เออมีของงาน
ใช่ก็เดี๋ยวกันยานี้ค่ะน่าจะ on air ก็เป็นละครเย็นของช่องวัน31ค่ะ
บอกอะไรได้บ้างครับตอนนี้ ไม่ได้
โดนปรับเท่าไหร่คะ
ฮะ
สอง
ถ้าบอกเดี๋ยวโดนปรับนะโดนปรับ
บอกไม่ได้เลยแต่บอกได้อย่างเดียวคือ หน้าหนูดูเป็นคนดีหรือคนไม่ดีค่ะ
เป็นคนน่ารักเป็นนางฟ้าแม่
โอ้
ดีมาก
ทูลหัว
ยพูดดี
นี่คือน้องภูมิเอาตบมือให้น้องภูมินะคะ
ซึ่งพี่พลอยรับบท
ก็บทแบบ นิดนึง
อันนิดนึงอันนิด
นี่
บอกได้แค่นี้
นึงอะเนาะ
นิดหนึ่ง
บอกได้แค่นี้
นิดนึงนิดนึง
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
บอกได้แค่นี้บอกได้แค่นี้เพราะว่าละครยังไม่ได้โปรโมท
ก็ติดตาม
ใช่
อืม
ได้ทางช่องวัน 31นะครับผมแล้วก็สุดท้ายอยากจะฝากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คอมเมนต์ในซีซั่น4นะครับไม่ต้องในรายการครับพี่พลอยโดนเยอะมากเลยครับผมเห็นแล้วผมก็งงอ่ะ
อย่าพูดดิเดี๋ยวร้องไห้
นะครับฝากใจดีกับทุกๆคนนะครับรอบข้างผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ะ
นี่
ขอบคุณมากเลยครับ
มาแล้ว
โอ้โห
ยังไงดีครับเนี่ยตรงนี้
โอ้โห
โอ้ของพ่อขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะอ๋อมีปะขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แม่พี่ๆทุกๆคนนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
เตรียมงานมาดีมากๆเลยอ่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ น่ารักจังขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเป็นอุบอิฟด้วยนะ
ขอบคุณใช่ต้องมีสี่
ขอบคุณค่ะ
ใครทำรูปคะ พี่คนไหนทำรูปพี่น่ารูปน่ารักมากค่ะ
อุ้ย
น่ารักมากขอบคุณค่ะ
กระติกวาด
รูปน่ารักมากแล้วก็รูปข้างบนก็คือแบบว่าหนูหันไปตกใจหน้าตัวเองนิดนึง
จริง ทำไม
แบบน่ารักมากหนูไม่เคยโผล่งานไหนจริงๆนะคะเพิ่งมาโผล่งานภูมิงานแรกเลยรู้สึกตื่นเต้นมากขอบคุณนะคะขอบคุณที่พี่ๆแม่ๆทุกๆคนนะคะเชิญพลอยมาร้องเพลงในวันนี้แล้วก็มาเซอร์ไพรส์น้องด้วยในวันนี้ก็ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่พลอยพี่อุ๊บอิ๊บแล้วก็พี่ชมพู่ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ของขวัญเล็กน้อย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ Enjoy your good moment นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
กินขนมกินขนม
ขนมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สนุกกันต่อนะคะ
เฮ้ คุณผู้ชมฮะ